เขาเต่า หมู่บ้านเล็กๆริมทะเลอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นี่คือพื้นที่ที่สะท้อนหัวใจของคนไทยอย่างชัดเจน ผ่านภูมิปัญญาการทอผ้าฝ้าย ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ภายใต้แนวพระราชดำริแห่งการพึ่งพาตนเอง ย้อนกลับไปเมื่อกว่าครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา หมู่บ้านเขาเต่าเป็นชุมชนชาวประมงเรือเล็กที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากในช่วงฤดูมรสุม คลื่นลมแรงทำให้ไม่สามารถออกหาปลาได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงเล็งเห็นถึงปัญหาปากท้องของราษฎร จึงมีพระราชดำริส่งเสริมอาชีพพระราชทาน ให้ชาวบ้านมีรายได้เสริม นอกเหนือจากอาชีพประมง ขณะเดียวกัน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงชักชวนให้สตรีในชุมชน ฝึกทอผ้าฝ้ายด้วยกี่กระตุกพร้อมโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดหาครูผู้เชี่ยวชาญจากจังหวัดราชบุรี มาถ่ายทอดความรู้ตั้งแต่การทอผ้า การย้อมสี การออกแบบลวดลาย การตัดเย็บ รวมถึงการจักสานจากป่านสอนนารายณ์ พร้อมทั้งจัดหาอุปกรณ์ทอผ้าและเครื่องใช้ที่จำเป็น โดยใช้พื้นที่ใต้ถุนศาลาวัดเขาเต่า เป็นสถานที่ฝึกอาชีพ นับตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด เป็นต้นมาผ้าทอเขาเต่าจึงถือกำเนิดขึ้นพร้อมๆกับการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวชาวประมง นางสาวธนดาพลายชมพู ผู้จัดการศูนย์หัตถกรรมทอผ้าบ้านเขาเต่า เล่าถึงการอนุรักษ์ผ้าทอเขาเต่า ควบคู่กับการพัฒนาผ้าไทยให้เข้ากับยุคสมัย แปรรูปให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า แต่ยังคงความเป็นผ้าไทย
เราก็ได้สัมผัสและได้ทำแล้วก็มีความรู้สึกว่างานแบบนี้มันหายาก แล้วมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องรักษาเอาไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาเรียนรู้มันไม่มันไม่ใช่ว่างานหัตถกรรมแบบนี้มันจะต้องเชยไปกับคนยุคยุคก่อนๆแต่เราสามารถพัฒนาและปรับเปลี่ยนให้เข้ายุคเข้าสมัยมากขึ้นถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะมีความทันสมัยมากขึ้นแต่ความเป็นผ้าไทยอะค่ะเราก็พยายามเชื่อมโยงความเป็นผ้าไทยเข้ากับยุคสมัยที่มีความเจริญเติบโตไปพร้อมๆกันได้แล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของการแปรรูปนอกจากการทอแล้วก็สามารถไปแปรรูปเป็นให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าแล้วก็แปรรูปให้ให้เข้ากับเทรนด์ต่างๆแต่ยังคงความเป็นผ้าทอเขาเต่าค่ะช่องทางของการจำหน่ายที่นี่นะคะก็จะมีผ่าน Facebook นะคะศูนย์หัตถกรรมทอผ้าบ้านเขาเต่าแล้วก็ผ่านเพจก็คือผ้าไทยบ้านเขาเต่าค่ะ
ปัจจุบันศูนย์หัตถกรรมทอผ้าบ้านเขาเต่า มีสมาชิกกลุ่มทอผ้าจำนวน ยี่สิบห้า คน ได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค แปด นำอาจารย์มาสอนการทอผ้ายกดอกแบบต่างๆอีกมากมาย และทางกลุ่มได้ขึ้นทะเบียน หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ ผ่านการคัดสรรในระดับจังหวัดสี่ดาวในปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบหก ศูนย์หัตถกรรมทอผ้าบ้านเขาเต่าไม่ได้เป็นเพียงแหล่งอนุรักษ์ศิลปะการทอผ้าโบราณ หากแต่ยังเป็นพื้นที่แห่งการสร้างสรรค์ที่นำผ้าฝ้ายทอมือลวดลายเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความหมายมาต่อยอดสู่แฟชั่นไทยร่วมสมัย เชื่อมโยงอัตลักษณ์ท้องถิ่นเข้ากับดีไซน์สากลอย่างลงตัว ผ้าทอเขาเต่าจึงเป็นมากกว่าสิ่งทอ หากแต่คือพลังของซอฟต์พาวเวอร์ด้านแฟชั่น ที่สะท้อนความละเมียดละไมของวัฒนธรรมไทย และผลักดันภูมิปัญญาชุมชนสู่สายตานานาชาติ สร้างรายได้ สร้างอาชีพ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในชุมชน สุรางค์บารมี สวทประจวบคีรีขันธ์ รายงาน